สวัสดีครับผมวันนี้ผมมีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอนะครับ เป็น Honda City 1.0 Turbo 1000เป็นรุ่น SV นะครับ คันนี้จะได้เป็นแบบทรงวัยรุ่นหน่อยขึ้นมาแล้ว ได้แบบเป็นจัดทรงลงล้อแล้วนะครับ กับด้านหน้าที่เป็นโครเมียมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะครับ กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวที่อยู่ในหูกระจกนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมได้ center lock นะครับ มีสติ๊กเกอร์เทอร์โบพันให้ด้วย อันนี้ <laughs> ลูกค้าท่านแรกติดมานะครับผมมี weather guard แถมให้นะลูกค้า อันนี้ได้ทรงแล้วเนาะจัดทรงลงล้อเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะพื้นที่เก็บของค่อนข้างกว้างเลยกับคันนี้นะครับ เป็นปี 2021 นะลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับรถสวยๆคันนี้จัดทรงลงล้อมาแล้วนะครับ กับล้อแม็กขอบ 17 นะครับรัดยาง 250/45 R17 เนาะคันนี้ก็ไม่ได้ล้อเดิมหรอกแต่ก็สวย 2 นิ้วสอดนะ เนี่ยสวยมากวัยรุ่นจ๋าเลยอ่ะมีท่อด้วยนะ ใครๆหาอยู่ ซื้อไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน ในส่วนออปชันความปลอดภัยก็จะมีระบบการลื่นไถลให้นะ เป็นพวงมาลัย multifunction จะมีเฉพาะฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็จอ touchscreen ตรงกลางนะ ประมาณ 14-15 นิ้วได้เลย แอร์ออโต้นะครับ คันนี้ได้เกียร์ CVT นะ 7 speed นี่มีนี่ด้วย มี Defi ด้วย ข้างในข้างใน เจ้าของเก่าติดมาแล้วนะครับ เจ้าของท่านเดิมนะ ซิ่งมากคันนี้ท่อก็ดังเพราะมาก ข้างในเป็นสีเบจกับสีดำตัดกันนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ เป็นออปชันที่เป็นน้องตัวไอนิดเดียวเอง อ่ะด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามสีเดียวของแอดมินเลย <laughs> ประมาณนี้ครับ แล้วต่อไปผมจะพาไปดูห้องเครื่องเลยนะครับ คันนี้นะครับ Honda City Turbo 1000ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,000 cc นะครับ 122 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch 7 Speed นะครับ อันนี้อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ 23.8 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับ ด้วยความเร็วคงที่ไม่เกิน 120 นะเป็นรุ่นทรงซิ่งอย่างนี้ถ้ากดก็กินนิดนึง <laughs> ก็จะประมาณนี้ในส่วนของความปลอดภัยก็จะมีตัว ABS นะครับมาให้แล้ว เครื่องก็จะสะอาดสะอ้านก็คือแน่นดีฝากระโปรงก็เดิมน็อตเนิร์ดไม่มีหมุนนะครับ ตัวนี้นะ ประมาณนี้ในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้ผมเปิดอยู่ที่ราคา 459,000 บาทนะครับ ผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญา 84 เดือนนะครับผม รถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือจมน้ำนะครับ หรือสวมทะเบียน รถเราผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากบริษัทชั้นนำถึง 3 บริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Good Inspection นะครับ รถโดนใจแล้วก็บริษัทเลมอนนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอารยะยนตรกิจสินค้าคุณภาพหัวใจบริการ